วันนี้ The States Times นะคะเราก็อยู่กับดร.สันติ กีระนันทน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐกิจ
ก็ดูแลงานตลาดทรัพย์เนี่ยมาเกือบจะทุกด้านก็คือนักลงทุนกับทางด้าน supply ทำมาจนครบถ้วนหมด แต่อาชีพที่จะไม่ทำเด็ดขาดคือเป็นนักการเมือง
คือ จุดเริ่มต้นเข้ามาได้ยังไงคะ
ก็อาจารย์สมคิดนั่นแหละครับไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิต การวิ่งเต้นเพื่อจะขอ privilege พิเศษไม่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวกีรนันท์บางคนอาจจะบอกว่ามันหยิ่งจองหองก็ไม่เชิงอ่ะถ้าเราไม่มีความสามารถเพียงพอก็ก็ช่างมันเถอะเราก็ไปทำอย่างอื่นที่เรามีความสามารถพอจะทำได้ดีกว่า
นี่นักการเมืองจริงๆเหรอนี่นักการเมืองจริงหรือเปล่า
ในการทำงานการเมืองเพื่ออยากจะทำให้ประเทศนี้เนี่ยดีขึ้นแม้ว่าจะมีส่วนเพียงเล็กน้อยพูดแล้วเนี่ยจะดูเหมือนกับโอเวอร์อย่ามาพูดอะไรแบบนี้เลยโลกสวยเกินไปหรือเปล่า เราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้มาเนี่ย เกือบหกสิบปีแล้วถ้าช่วงสุดท้ายเราสามารถเอาประสบการณ์และความรู้ที่พอจะมีติดตัวมาบ้างเนี่ยมาช่วยทำให้เกิด ประโยชน์กับส่วนรวมได้บ้างเนี่ยนะครับก็อยากจะทำ และการเมืองในทัศนะผมคือต้องเป็นการเมืองเชิงสร้างสรรค์และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น ถึงไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักการเมืองเพราะถ้ายังนิยามนักการเมืองคือคนที่ต้องเล่นการเมือง
ค่ะ
พี่ไม่ใช่นักการเมือง